สวัสดีจ้า บ้านฉันสวรรค์บนดินพี่น้องปองป่าย สวัสดี เอฟ ซี เด้อจ้าพี่น้องจ้าพี่น้องเก่งบ่ได้มาหาเห็ดฮะเข้าป่าเฮิงเนาะบ่ได้หาอยู่หากินเนาะบ่ได้ลงคลิปเฮิงพี่น้องอ่ะมื้อนี้โอกาสเลิกดียามดีเนาะพี่น้องเขาว่าเห็ดระโงกออกน้องเกกมาเนาะพี่น้องมาละไตได้ได้จังหน่อยละพี่น้องผู้ใดมาคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องเกดเด้อจ้ามามาเบิ่งกันเนาะได้มากปานใดมื้อนี้วันศุกร์เด้อพี่น้องวันศุกร์ที่ห้าจ้าพี่น้องน้องเกกมาแต่เช้าเนาะก่อนเฮ็ดงานเนาะน้องเกกก็เสร็จแล้วน้องเกกก็ต้องลงไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้องมีเวลาจำกัดจ้าได้ห่ออยู่ห่อกินได้ห่อแกงก็ดีใจแล้วจ้าพี่น้องไปเบิ่งกันว่าได้มากปานใดมื้อนี้พี่น้องดอกแรกจ้ะเหลืองบานพี่น้องเพียพี่น้องบานเบิดบานหมดบานหมดเอาเต็มหวานบานสามดอกพี่น้องบานนะถ้ามาเมื่อวานนี้เขาดีมือแรงแล้วเก่งหนึ่งไข่เนาะหนึ่งจุ่มมันเป็นหนึ่งไข่อะโอ้เนาะน่าเศร้า มันบานเบิด บานหมดเลยอุ๊ย นี่เนาะ จะค่อยปอกทีหลัง อีกสอง กำลังเป็นจุ่ม เดินผ่านไปแบบไม่เห็นจ้ะดอกนี้ จีน้อย ไว้มืออื่น พี่น้องกำลังโหขี้ดินขึ้นมาเลย อืมโดยน้อยมัน พี่น้อง กำลังบุดขี้ดินขึ้นมา ดอกไงมันเอาดอกน้อยมัน มาหรอกมาหรอก เฮ้ย เห็ดไข่ สีน้อยมัน เห็นแล้วเห็นแล้วงกหนึ่งจูมเห็นแล้ว ไข่จะให้น้องนี่ นี่อีกจ้า ไข่หนึ่งกับอีกจูมหนึ่งให้น้อง นี่จ้าให้น้อง ดูให้น้องเนี่ย ตีนหอยละ จ้าให้น้อง ขาไม่ยาว สองดอกพี่น้อง ปลาสันให้น้อง อ้าวพี่น้อง สหาเจอ นี่เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งอร่อย โอ้ยาคายอ่ะ เก็บเท้า อืม อร่อยมากนะเห็ดเนี่ย เอาไปแกงใส่เห็ดละโกกิน้อง ไอ้น้อง สวยๆอีกแล้ว อืม จ้ากำลังออก โดนแมงกิน บาน สามดอกพี่น้อง บ้านละจ้าพี่น้องแต่บ้านได้ล่างน้องเก๊ไปเฮ็ดงานแล้วแม่บ้านได้ล่างเฮียแม่ไปหน้าเนาะ เนี่ย งานของเฮา ลายเด้อเฮ็ดละกูก็ลาย